ชี้เอาชี้น้องแต่จะช่วยพับผ้าเองค่ะ น้องแต่จะช่วยทำงานทุกอย่างให้เสร็จไวขึ้นทุกอย่างเลยหืม ดูมันทีมันบายใจมากเธอ ที่นอนซื้อมาให้กี่อันไม่นอน มันจะนอนแต่อะไรพวกนั้นแหละ แจะแจะ แจะ แจะ <laughs> ยังดีนะนี่มันโอ้โห ดูทีอะบายใจนะแต่เนาะ จะแต่งตัวตรงนี้อะค่ะ มันสบายอะค่ะทำไมใครจะทำไมฮะ ใครจะทำไมคะฮะ ไหนมาดูชิมาดูหน้าชิ อือหือโอ้โห กิ้งใส่กล้องไหมเธอเกลียดมัน ฮะเกลียดหลานได้ไหมฮะเออเอาชีเอาชี แต่ตัวไม่ได้โตนะทุกคน แต่ตัวเขาตัวเตี้ยๆตันๆกลมๆเหมือนตั้งโอหุ่นเหมือนพี่เตี้ยมาทุกคนไม่ได้สูงใหญ่แบบพ่อตังเนาะ คือหุ่นนางจะไม่ได้สูงใหญ่นางจะเตี้ยตันอะ เอาสิเอาตามที่สบายเลยลูกพอแล้วเออ นอนจะนอนตรงนั้นนะดูมันดิ <laughs> ไม่ได้ทำหรอกบอกเลยแต่แพ็คของก็อย่างเงี้ยแหละอยู่ตรงนั้นบ้างอยู่ตรงนี้บ้างบายใจมันอะ ตูดหมึก มันตบกันตั้งแต่เด็กยันโต ตั้งแต่ตุ๊กตาติดสัดรอบแรกนะ พอคลอดเสร็จติดสัดปุ๊บตุ๊กตาก็เริ่มตบต้องแตะจ้าตบ แต่มันไม่ตบตัวอื่นเนาะ มันก็ตบแตะอยู่ตลอดเวลา ไม่ตบเดซี่ไม่ตบตัวเต๋ ไม่ยักแตะเอาลูก <laughs> แต่ก็ไม่สู้ใครแต่ดูนี่มันหงออ่ะ หงอจะไม่ชู้ค่ะ ไปเล่นมาเลอะเทอะนะคะทุกคนเล่นในสวน ก็ยังดี นะคะที่รู้จักดูแลตัวเองนะคะ เล่นเป็นลิงวันๆนะคะ ยิ่งโตยิ่งซนมากน้องแตะนะคะ เฮ้ย เหนื่อยเหลือเกินแล้ววิ่งไล่จับก็ไม่ไหวแล้วนะคะทุกวันนี้นะคะเหนื่อยมาก แกะ แอบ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 นิ่งนิ่งเห็นกล้องแล้วนิ่ง แกะ แกะน้อย แกะน้อย แอบบอกไม่มีใครเห็นเลยแต่ น่ารักเจ้าจู โอ้โห แอนน่ารักจังอายุเจ้าจุดหมึก เอาดิเอาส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 ิเอากระแตสิไอ้ตัง ฮะเอาสิแต่สู้แต่สู้ แต่ตบเลยแต่ อย่าไปยอม คุณปู่เขามีสตินะคะคุณปู่จะเล่นกับหนูได้อีกแป๊บหนึ่งเท่านั้นเอาสิเอาสิ ปู่จะมาทำนิสัยอย่างนี้ไม่ได้นะคะ หนูเป็นหลานนะ ฮะ ยายนั่งมองจากตรงนี้นะคะคิดว่ามันนั่งเฉยๆนะคะทุกคน ตอนแรกก็คิดว่านั่งเฉยๆนั่งคนเดียวนะคะนั่งตัวเดียวนะคะทุกคนดู เห็นอะไรม่วงๆไหมคะ พี่เตี้ยม ปวดหัวกับตุ่มเตี้ยมเหลือเกินเว้ย หือ เตี้ยม ดูนั่งนิ่งเลยทุกคน นั่งกกนิ่งเลยค่ะทุกคนค่ะ มันมีความเป็นตัวของตัวเองสูง เตี้ยมตุ่มเตี้ยมครับ หนุนนะทุกคนไปดูด้านหน้าดีกว่านะคะ มาดูด้านนี้กันบ้างนะคะทุกคน ถ้านั่งจากตรงมุมโซฟาไม่เห็นเลยค่ะว่าเขากกอ่ะ ปู่ดื้อต้องโดนอะไรนะ ปู่ดื้อต้องโดนอะไรคะ ฮะ ไหนดูสิปู่ดื้อต้องโดนอะไรคะฮะ แต่หูลู่เลย แค่หลานกระดิกเท้ามันก็สะดุ้งแล้วอ่ะทุกคน แต่มันเอิดนะคะมันเอิดนะไอ้ตังอ่ะ เอาสิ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 พยายามพยายามไอ้ตังพยายาม เอาสิเอาสิเอาสิทุกคนปู่ดื้อต้องโดนอะไรคะปู่ดื้อต้องโดนค่ะ น้องแตะค่ะ ก็ยังอยู่ได้กันอีกสักพักหนึ่งนะคะทุกคน เพราะแต่เขาป้องกันตัวเองนะคะ ตอนเด็กๆแม่มันกัดกับป้ามันนะคะตอนนี้โตขึ้นดูนะคะใครกัดกับใครนะคะ มันสู้ทุกคนมันสู้สิ อัดไม่ทันค่ะทุกคน แต่มันยังไม่จบนะคะ สิคะเอาสิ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  เอาสิเอาสิคะ สู้นะคะต่อแต่สู้เอาสิเอาสิ หนีหนีตาหนีไปแล้วนะ